กินข้าวไหม กินข้าวพรุ่งนี้กลับแม่สายแต่เช้า เที่ยงคืนต้องนอนนะ เที่ยงคืนต้องนอนนะ ตี 4 ตื่น ตี 4 ตื่นนะ ไม่นอนไม่ได้เพราะว่าไปไกล 80 โลอ่ะ จากเชียงรายไปแม่สายอ่ะ ถึงบ้าน 80 โลพอดี ก็ต้องนอนอย่างน้อย 4 ชั่วโมงอ่ะ นอนก่อน คืนนะ นอนตี 4 อ่ะ เออ นอนตี 4 เลย เมื่อกี้ไปเซเว่นก็ลืม น้ำมันเติมแล้ว 100 ไปกลับ 200 อ่ะ อาทิตย์หนึ่งหยุด ทำงาน 7 วัน ทำงาน 6 วันหยุดวันหนึ่งอะ เสียดาย ก็ไปเสียดายตังค์ ไปเสียดายตังค์ คนเสียดายตังค์ ทำงาน 7 วันนี่หยุดวันหนึ่ง ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ 7 วันนี่ 7 วัน อาทิตย์หนึ่งอะ หยุดวันหนึ่งอะ ใครก็เรื่องของมัน หยุดวันไหนก็ได้ อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งหยุดวันหนึ่ง แล้วหยุดไปไหน กลับบ้าน กลับแม่สายอะ อยู่เชียงรายไง ทำงานเชียงรายอะ ทำงาน 6 วัน 6 วันกลับบ้านเนี่ย ก็มาทำงาน 6 วันกลับบ้านเนี่ย ก็อาทิตย์หนึ่งหยุดวันหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งก็ได้ 4,000 แล้ว พอแล้ว หนึ่งได้ 4,000 4,000 เปล่าวะ 4 6 24 2,400 กับ 1,200 3,600 4,000 ใช่ อาทิตย์หนึ่งได้ 4,000 พอแล้ว 6 วันนะได้ 4,000 นะ เพราะว่า 7 วันเราหยุดวันหนึ่งไง คนไม่หยุดนะ คนไม่หยุด ถามว่าไม่หยุดก็ได้ ไม่หยุดก็ได้ เพราะว่ามันจ้างรายวันนี่ แต่ทีนี้ ถ้าเราไม่หยุดมันก็ไม่เป็นสากลอ่ะ ปกติอ่ะ ทำงาน 7 วันมันก็ต้องหยุดวันหนึ่ง มันก็ทำให้ แต่คนที่ไม่หยุด ใครไม่หยุดก็ได้ แต่ว่าไอ้คนที่เขาไม่หยุดนี่ มันจะให้งานมันโหลก ว่างานไม่มีคุณภาพ สมมติว่า 7 วันเราทำงาน 6 วันแล้วก็หยุดวันหนึ่ง วันหยุดเราไม่ต้องไปสนใจใครเลย ปิดโทรศัพท์เลยวันหยุดอะ ไม่ก็เปลี่ยนซิมอีกซิมหนึ่งอะ วันหยุดนี้จะไปถ่ายวิดีโอ หรือจะไปถ่ายตกปลา ตกปลา พรุ่งนี้ไปตกปลา ไปถ่ายช่วงตกปลา ถ้าฝนไม่ตกนะ ตกปลาได้ตัวเล็กตัวใหญ่ วันนั้นได้ปลาดุก สามสี่ตัวมั้ง ตัวละโลอะ ได้ก็ไม่ได้ไปไหน ไปให้คนเฒ่า คนเฒ่าจะไปขาย ก็จะไปกินก็แล้วแต่เขาอะ ไปตกปลาให้คนเฒ่าไง คนแก่ ชื่ออะไรวะเนี่ย ฝรั่งอะ กินมาม่าสามห่อเนี่ย สามห่อเท่าไหร่วะ 7 3 21 นี่ถ้วยนี้เท่าไหร่เนี่ย มาม่าสามห่อ 21 เต้าหู้ 10 เต้าหู้ไข่ 12 31 33 แล้วไข่ต้มเว่นนะ 10 บาท 43 นี่ มื้อเนี่ย 43 บาท ประหยัดสุดแล้วเนี่ย มื้อเย็นเนี่ย โอ้ ยังประหยัดแล้วเนี่ย 43 บาทเลยเนี่ย มาม่าสามห่อ สองห่อไม่อิ่มเลย ตอนเช้าก็กินกาแฟ กาแฟ ตอนเช้าเนี่ยกินกาแฟกระป๋องหนึ่ง กาแฟต้องกินยี่ห้อนี้นะ เนี่ย 18 บาทเนี่ย 18 บาท กาแฟต้องกินยี่ห้อนี้ กาแฟสีเขียว สีแดงเอาไม่อยู่ หลับ ตอนเช้า กาแฟกระป๋องหนึ่ง 18 ขนม 5 บาท ซองหนึ่ง 23 บาท นี่ ตอนเช้า 23 บาท ตอนเที่ยง กินข้าวแกง ข้าวแกงกับสองอย่าง 40 23 63 63 แล้วนี่เท่าไหร่ 43 100 106 แล้วเนี่ย <laughs> นี่ยังประหยัดสุดแล้วเนี่ย 106 บาทเนี่ยวันหนึ่งอะ อันนี้ค่ากินนะ น้ำมันรถอีก น้ำมันรถอีก 50 156 แล้ว ค่าเน็ตอีก 20 176 ยังประหยัดสุดๆ วันหนึ่งอะ 176 บาท ประหยัดสุดแล้วเนี่ย 176 บาทนี่ ก็ ให้ลูก 100 200 36 ให้เมีย 100 476 ละ ตีไปเลย 500 อะ หมดแล้ว วันหนึ่งเหลือ 24 บาทอะ 24 บาทนะ เก็บไว้ กันผีหลอก มันที่ 24 บาทนี่ ไม่ได้ใช้เลยนะ ไว้เวลาจำเป็นเนี่ย ก็เดือนหนึ่ง 20,000 ใช่ไหม จะเก็บ 3-4 พันเนี่ยไม่ได้หรอก เก็บได้เต็มที่ 1,000 กว่าบาท ดีกว่าไม่มีเก็บเลย ใครไปดูคอนเทนต์ขยะนะ ติดคุกเดียวก็ออกมา ทำคอนเทนต์ขยะ <coughs> พวกที่แกล้งชาวบ้านชาวช่อง นิสัยไม่ค่อยดี พวกนี้ชั่วเลย ชอบไปแกล้งชาวบ้านชาวช่องอะ ถ้าเป็นลูกตัวเองนะ เขาไปแกล้งอย่างนี้โมโหไหม ติดคุกเดียวมันก็ออกมาอีก ทำไงดี ประหารชีวิตดีไหม ผิดกฎหมายอีก เอาง่ายๆ อะไรที่เป็นคอนเทนต์ขยะไม่ต้องไปดูมัน ไม่มีคนดูมันก็ไม่สร้างแล้ว ยอดวิวไม่ได้ไง แม่ลืมซื้อยากันยุงมา ยุงกัดอีกแล้วเนี่ย ผมปิดไฟ 3 ทุ่มแล้วนี่หว่า ไวช่าง 3 ทุ่มแล้ว จะเลิกบุหรี่นะ มันเลิกหักดิบมันก็จะลำบากหน่อย ก็สูบไปจากก่อน วันไหนขี้เกียจพันก็ไม่ได้ดูด ง่ายๆ คืออาจจะดูดน้อยลงนะ แต่หน้าหนาวนี่มันก็ดูได้นะ หน้าหนาวเนี่ยมันไม่หนาวไง แล้วเหล้าขาวก็กระโดดเหล้าขาวสักหน่อยอะ แก้วเล็กอะ มันจะได้ไม่หนาว แก้หนาวนะ เอาไว้เป็นยาแก้หนาว ไม่ใช่หลับสบายด้วย ไม่ใช่ว่ากินโอ้เมาเป็นหมาอย่างนี้ไม่ใช่นะ ถ้าอยู่บ้านไม่ได้ทำงานก็ไม่เป็นไร กินที่บ้านกินคนเดียวหรือว่ากินกับพวก เวลาทำงานเนี่ย ถ้าหนาวงี้นะ กินนิดเดียวพอ กินแก้วน้อยอ่ะ แก้วเล็กอ่ะ เหล้าขาวนะ เหล้าต้มนะ มันจะได้ไม่หนาว แก้วเล็ก มันต้องรู้จักคุมตัวเองไง ถ้าคุมตัวเองไม่ได้ก็เมาเป๋ไม่รู้เรื่องเลย เมาหลับไม่รู้เรื่องเลยนะ กินได้ ไม่ใช่ว่ากินแล้วเพี้ยงนี้ ถ้ารู้ว่าตัวเองกินแล้วเพี้ยงก็ไม่ต้องกิน เวลาทำงานไม่สามารถที่จะคุมได้ก็ โอ้ย เล่นเกมหน่อย